โจทย์กำหนด A กับ B มาให้เรานะครับ โดยกำหนดให้ A เท่ากับจำนวนเต็ม 2 เศษ1ส่วน7หารด้วยเศษ3ส่วน4แล้วก็คูณด้วยเศษ9ส่วน16นะครับ อันนี้คือ A แล้วก็ B เนี่ยเท่ากับจำนวนเต็ม3เศษ1ส่วน2ลบจำนวนเต็ม2เศษ3ส่วน4แล้วก็หารด้วยจำนวนเต็ม9เศษ1ส่วน6นะครับ โอเค เดี๋ยวคุณครูต้องย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามีนักเรียนบางคนไอ้ B เนี่ยส่วนใหญ่จะมีคนผิดนะครับ A เนี่ยบางทีไม่ค่อยผิดเท่าไหร่ แต่ B เนี่ยจะมีคนผิดตรงที่ว่านักเรียนสังเกตตัวหารตรงนี้ครับ คือบางคนจะเอา3เศษ1ส่วน2ลบ2จำนวนเต็ม2เศษ3ส่วน4เนี่ยลบกันก่อนเลยแล้วค่อยหารแบบนั้นนะผิดเลยนะครับ เพราะว่าลำดับการคำนวณนะครับ เราจะต้องทำหารก่อนเนาะเราค่อยทำลบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูไฮไลท์ไว้นิดนึง เราจะต้องทำคู่นี้ก่อนนะครับ นักเรียนเดี๋ยวยาวไปชึบใหญ่ไป เราต้องทำคู่นี้ก่อนนะครับ ด้านบนก็เช่นกันต้องทำคู่นี้ก่อน แต่ด้านบนคือมันอยู่ด้านหน้าอยู่แล้วเนาะส่วนใหญ่ก็ไม่ผิดพลาด แต่ไอ B เนี่ยมักจะพลาดกันตรงที่ว่าเอาคู่นี้มาลบกันก่อนแล้วค่อยหารก็เลยผิดกันเยอะเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาค่อยๆหา A กับ B ก่อน แล้วเดี๋ยวมาแทนค่านะครับในนี้ใน2วงเล็บแล้วก็ดูว่าได้คำตอบเท่าไหร่นะครับ มาเริ่มกันหา A ก่อนนะครับ หา A ก่อน A นะครับเดี๋ยวนะครูขอตัวใหญ่เลยนะครับ A เนี่ยเท่ากับครูจะเปลี่ยนจากจำนวนคลาสเป็นเศษเกินเลยนะครับ ก็ล่างคูณกลางบวกบนเนาะตัวล่างคูณตัวกลางแล้วก็บวกด้วยตัวบนนะครับ7คูณ2 14บวก1เป็น15เพราะฉะนั้นตัวแรกเราจะได้เป็นเศษ15ส่วน7นะครับเผื่อใครไม่ทันนะครูเอา7คูณ2นะครับได้14แล้วก็บวก1ได้15ส่วนตัวด้านล่างเหมือนเดิมนะครับเรียกว่าล่างคูณกลางบวกบนนะครับโอเคแล้วก็หารครูจะเปลี่ยนหารเป็นคูณเลยนะครับแล้วก็จาก3ส่วน4ก็เป็นเศษ4ส่วน3นะครับก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษอันนี้3ส่วน4อันนี้ก็เป็น4ส่วน3ส่วนด้านหลังเหมือนเดิมนะครับก็คูณเศษ9ส่วน16เรียบร้อยคราวนี้เราตัดกันได้แล้วนะครับเราก็จะตัดคู่ที่มันตัดได้นะครับ4 1 4 4 4 16คู่แรกเรียบร้อยนะครับ3 1 3 3 5 15คู่ที่2เรียบร้อยได้อีกไหมเนี่ยไม่ได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเหลืออะไรบ้างครับเราก็ไฮไลท์นิดหนึ่งอันนี้เหลือ5นะครับเหลือ1เหลือ9เหลือ7เหลือ1แล้วก็เหลือ4นะครับครูก็จะได้ค่า a เรียบร้อยก็คือ a นะครับเขียนยังไงดีเขียนด้านหลังเลยเนาะ a เท่ากับก็เอาตัวเลขที่เราได้เมื่อกี้มาคูณกันบนคูณบนล่างคูณล่างหลังจากเราตัดเสร็จนะครับ5คูณ9ก็ได้ 5นะครับ และด้านล่างล่ะ7คูณ1ได้7เนาะแล้วก็7คูณ4ก็28นะครับ7 4 28ก็คือ เรียบร้อย7 4 28ถูกต้องโอเคเราไฮไลท์ไว้นิดนึงตัวนี้เราได้เรียบร้อยก็คืออันนี้คือค่าของ A นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปแทนค่าเนาะต่อมาเรามาหา B ซึ่งจะมีปัญหากันนะครับที่พบนักเรียนผิดจะเป็น B ส่วนใหญ่นะครับ B เท่ากับอะไรนะครับ เปลี่ยนจากจำนวนคละเป็นเศษเกินเลยนะครับล่างคูณกลางบวกบน2คูณ3ได้6บวก1เป็น7นะครับก็จะได้เป็นเศษ7ส่วน2นะครับตัวแรกนะ ลบล่างคูณกลางบวกบน4คูณ2ได้8นะ9 10 11ได้11ส่วน4นะครับเขียนหารไปก่อนนะครับกันงงนะ9 5 4 5 9 6 54 54บวก1เป็น55นะครับก็ได้55ส่วน6นะครับ55ส่วน6นะเมื่อกี้คุณครูเอา6คูณ9 54นะครับบวก1เป็น55แล้วก็ส่วน6ตัวส่วนเหมือนเดิมนะ โอเคเรายังไม่ลบนะครับเรายังไม่ลบนะขออนุญาตเดี๋ยวขยับอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูโจทย์ต่อ ครูจะเขียน7ส่วน2ลงมาเหมือนเดิมก่อนนะครับลบเศษ11ส่วน4ลงมาเหมือนเดิมก่อนเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะครับตัวเนี้ยกลับเศษเป็นส่วนเราเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ จาก55ส่วน6ก็เป็น6ส่วน55นะครับ โอเคเราจะต้องทำคู่นี้ก่อนนะครับเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วนะเราทำคูณก่อนหรือทำหารก่อนนะครับก่อนที่จะทำบวกหรือลบนะครับโอเค เราก็ตัดกัน11คูณ1 11นะครับ11คูณ5 55แล้วก็อีกอันหนึงก็เป็น2 2 4เนาะ2 3 6โอเคเรียบร้อยได้อะไรมาบ้างนะครับได้1ได้3ได้2แล้วก็ได้5นะครับ เราเอาตัวเลขเหล่านั้นมาเขียนนะครับ7ส่วน12ยัง7ส่วน2ยังอยู่เหมือนเดิมนะยังไม่ถูกกระทำอะไรนะครับลบอะไร1คูณ3ได้3แล้วก็2คูณ5ได้10เราก็เอา7ส่วน2ลบ3ส่วน10ได้แล้วนะครับ3ส่วน10มันยังไงบางคนเดี๋ยวงง1คูณ3เนี่ยได้3ก็คือตัวบนคูณตัวบนตัวล่างคูณตัวล่างนะครับ2คูณ5ได้10โอเคเรียบร้อยคราวนี้เศษส่วนจะลบกันได้ตัวส่วนจะต้องเท่ากันตอนนี้ยังไม่เท่ากันเลยเราก็ต้องดูว่าตัวน้อยเนี่ยกลายเป็นตัวมากได้ไหมมันมีทั้งกรณีที่ เปลี่ยนเป็นตัวมากได้เลยก็คือตัวน้อยเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวมากได้เลยกับอีกกรณีหนึ่งต้องเปลี่ยนทั้งคู่เพราะว่าตัวน้อยกลายเป็นตัวมากไม่ได้นะครับ กรณีนี้ได้นะ2คูณ5ได้10ถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะนำ5มาคูณทางข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ ก็จะได้เป็น7คูณ5 35 2คูณ5ได้10นะครับลบเศษ3ส่วน10ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็จะลบด้านบนได้นะครับเราก็จะลบตัวเศษได้ก็จะได้อะไรเอ่ย35ลบ3ก็ได้32เนาะ ส่วน10นะครับ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนิดนึงนะครับ เราก็ใช้แม่ 2 2 50 เนาะ 2 1 2 3 2 6 12 ก็ได้เศษ 16 ส่วน 5 นะครับไฮไลท์นิดนึง ได้เศษ 16 ส่วน 5 ก็คืออันนี้เป็นค่า b ถูกไหม ค่า b ชื่อขยายหน่อยได้ a แล้วนะครับ a คือเศษ 45 ส่วน 28 และ b คือเศษ 16 ส่วน 5 นะครับ เรามาแทนค่าเพื่อจะหาคำตอบในวงเล็บกันนะครับ ที่เขากำหนดมาเนาะก็คือ 28 นะครับ คูณ a จะต้องบวกกับอะไร 5 คูณ b เดี๋ยวครูจะแทนค่าในบรรทัดถัดมานี้เลยนะครับ 28 นะครับ คูณ a a คืออะไร นี่ a คือ 45 ส่วน 28 นะครับ 45 ส่วน 28 โอ้ เข้าใจดีกับเรามากเลยโจทย์ข้อนี้นะครับ แล้วก็บวก <laughs> พอไหมเนี่ย 5 คูณ b b คือ 16 ส่วน 5 เนาะ 16 ส่วน 5 นั่นใจดีกับเราอีกแล้วนะครับ ก็คือมันคำนวณไม่ยากจนเกินไป มันตัดได้นั่นเองนะครับ เนี่ยตัดอย่างนี้ได้ อันนี้ก็ตัดอย่างนี้ได้นะครับ ก็คือตัดแบบนี้ ก็คือ 28 มันอยู่ด้านล่างเนาะ อันนี้อยู่ด้านบน คืออันนี้จริงๆมันมีส่วนเป็น 1 นะครับ แล้วก็ตัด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  ก็ได้เป็น 45 กับ 16 เนาะ ก็จะได้เป็น 45 คูณ 1 ได้ 45 แล้วก็6คูณ 1 ได้ไอ้16คูณ 1 ได้ 16 เพราะฉะนั้นคำตอบที่เขาต้องการให้เราหาก้อนนี้ครับ มันก็คือเอา 45 บวก 16 นั่นเองทดเลขนิดนึง 45 บวก 16 นะครับ6บวก5 11 ใส่ 1 ทด 1 4บวก 1 เป็น 5 บวก 1 เป็น 6 ได้ 61 นั่นเองนะครับ เรียบร้อย ได้คำตอบแล้ว โอเค ก็ไม่ยากจนเกินไป แต่คิดเลขอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ คุณครูพบว่าโจทย์ลักษณะนี้เนี่ย ก็จะมีเจอได้บ่อยๆ แล้วก็เจอเด็กทำผิดได้บ่อยๆ เช่นเดียวกัน คือบางคนเขาไม่ใช่ไม่เข้าใจนะครับ แต่เขารีบแล้วก็ประมาทนิดนึงก็คือส่วนที่พบบ่อยๆ ก็คือเมื่อกี้ที่คุณครูบอกค่า b อะครับเขารีบไปนิดนึงก็คือเขาทำก้อนนี้เลย แล้วเขาก็โอ้โหผมลืมไปครูรีบไปนิดนึงอะไรเงี้ย เจออย่างเงี้ยหลายครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทบทวนนะครับ หรือเราฝึกทำเนี่ย เราลองตรวจสอบให้ดีว่าเครื่องหมายมีอะไรบ้างนะครับลำดับในการคำนวณเราต้องทำคูณหรือหารก่อนอะไรเงี้ย ก็ลองฝึกให้จนกระทั่งเราติดว่าเอ้ย เจอบวกลบคูณหารอยู่ร่วมกันในบรรทัดเดียวกัน เราต้องทำคูณกับหารก่อนนะอะไรเงี้ย เพื่อทำให้เราไม่เผลอไม่ผิดพลาดได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะได้ไอเดียได้ประเด็นในการคำนวณเรื่องเกี่ยวกับเศษส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะได้เจอโจทย์เกี่ยวกับเศษส่วนอีกหลายข้อเลยนะครับ เยอะเลยนะครับ ก็ค่อยๆฝึก ค่อยๆเก็บความเข้าใจไว้นะครับ คุณครูลงให้ทุกวันนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ